MOTOROiD เวอร์ชัน3 นะครับ หรือชื่อว่า MOTOROiD Lambda ครับ มีการอัปเกรดพัฒนาขึ้นไปจาก V2 อีกขั้นหนึ่งนะครับ ด้วยการอัปเกรด Exoskeleton หรือเรียกว่าเป็นโครงสร้างของมันเนี่ยครับ จะเห็นได้ว่ามันมีขนาดเพรียวบางลงนะครับ น้ำหนักเบาลง แต่ว่ายังคงให้ความแข็งแรงเหมือนเดิมครับผม แล้วก็แขนที่เป็นตัว V สองข้างตรงนี้นะครับ ในตัวเดิมเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบคล้ายๆ เป็นพักเท้าเป็นตัวค้ำนะครับ ช่วยในการทรงตัวแต่เนี่ยก็คือเขาจะเป็นแขนสั้นแล้วนะครับ คือมันพัฒนาในเรื่องของตัวระบบ AI การ balance เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ สำหรับ MOTOROiD เนี่ยหลายคนที่ยังไม่รู้จักมันคือหุ่นยนต์ AI นะครับ มอไซค์ที่สามารถขับเคลื่อนได้ด้วยตัวของมันเองนะ แล้วก็มันไม่มีวันล้มนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราไปแกล้งผลักมันหรืออะไรก็ตามเนี่ยครับ คือมันจะมีแกน axis นะครับที่ใช้ในการ balance ตัวรถนะครับ คล้ายๆ gimbal อะไรเงี้ย คือถ้าเราไปผลักมันมันก็จะแบบรักษาแกนให้กลับมาอยู่ในการตั้งตรงเพื่อป้องกันไม่ให้ รถล้มเกิดอุบัติเหตุนะครับอันนี้ก็คือหลักการของตัวหุ่น AI MOTOROiD นะครับที่ขับเคลื่อนได้ด้วยตัวเอง แล้วก็มันมี AI ที่อัจฉริยะมาก ๆ ครับ
ありがとうございます。